อ่าสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับทีมงานเสี่ยวแวะครับ ทีมงาน โอเคแอร์ธรรมชาติเลยครับรถเสี่ยวแวะ เล็กเก่าแต่เก่าครับเร็วแรงครับโอ้โหปืดปาดปืดปาดเลยครับ รถดำสองคันนี่พอดีเลยครับ เท่าแก่ขับเองเลยครับ เท่าแก่นี่บู๊เต็มที่ครับซ่อมเองขับเองครับ เมื่อเช้าเห็นแกซ่อมอยู่ครับ ตอนนี้ได้ขุดแล้ว ยังไม่ได้ถามแกเลยว่ารถเป็นไรครับ Sumitomo ครับคันนี้ ยังไม่ได้ถามเลยครับผมก็ไม่ค่อยรู้จักเหมือนกันครับน่าจะหกสิบแรงหรือเปล่า แต่เท่าแกน่าจะดัดแปลงหมดแล้วครับ ทั้งเครื่องทั้งอะไรเนี่ย แกทำเองหมดเลยครับเสี่ยวแวะ เสี่ยวแวะรถดำสองคันครับโอ้โหไวครับไว แจ๋วแจ๋ว ขุดโค้งน้องนาครับธรรมดาที่ไหน รถสองคันครับ วิ่งสบายสบายเลยครับ ชมรอบเลยครับ สองคันพอดีเลยครับไม่ต้องรีบ โอ้แต่แกตักไวมากครับ Sumitomo คันนี้ โคกหนองนาเหมือนเสียโอนครับ น้ำออกเหมือนกันครับขุดใกล้กันครับ เสียโอนจะอยู่ฝั่งนู้นครับ ฝั่งนู้นเสียโอน คลิปนี้เรามาชมเสียแวะครับ เอาเอ็มร้อยมาให้ทีมงานนะครับ ไม่เสีย แต่ชอบครับรถแกไวมากเลยครับ Sumitomo คันนี้นี่ สุดจัดจริงๆแน่ อ่ะเจ้าร้อยสิบห้าเสียแวะครับ คันนี้ก็รู้สึกมันจะยาวๆหน่อยนะกระบะจะใหญ่หน่อย อ่ะเจ้าร็อกกี้ พระคุณแม่ โอ้ โมกิเตียวเลยครับ ธรรมดาที่ไหนทีมงานเสียแวะ อย่าเอา เอ็ม ร้อยไปให้ทีมงานนะครับ เอ๊ชอบมากเลยคันนี้ เร็วแรงได้ใจครับ ปื๊ดนี่ ปื๊ด ไม่ธรรมดาครับ จะใส่กีตาร์กับสองละ สาม น่าจะหกสิบครับรุ่นนี้ สี่ ห้า โอ้โหแรงครับเร็วด้วย หกอุ้ย โอ้แรงเกินครับ สวิงไวเกินเท่าแกยกไม่ทันครับ ปืด เร็วเกินครับ เร็วแรง โอ้ลืมนับครับท่านผู้ชม เดี๋ยวค่อยนับใหม่ครับ เออเสียงเพราะมากครับท่านผู้ชม เออ เครื่องยังนิ่มเลย เอามาแล้วจะร้อยสิบห้า อ้าว ไป เดี๋ยวมานับกันครับว่าเท่าแก่แวะจะใส่กี่ตักนะครับ อ้าวหนึ่ง อย่าลืมนับอีกนะครับท่านผู้ชม น้ำก็เริ่มออกมาเรื่อยๆครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สิบสี่ สิบห้า อ่าแกใส่สิบห้าตักครับท่านผู้ชม อ่า Sumitomo ครับ อ่าเดี๋ยวพาไปดูอีกมุมหนึ่งครับ อ่าดูมุมนี้นะครับ โอ้มีพัดลมข้างบนนะครับท่านผู้ชม พัดลมระบายความร้อนด้านบนครับ เอ๊ะเสียงนี่ เครื่องอีซูหรือเปล่าครับท่านผู้ชม ยังไม่ได้ดูเลย โอ้ยฝุ่นครับ ต้องหลบก่อนครับท่านผู้ชม ลมจะแรงหน่อยครับท่านผู้ชมต้องประทานอภัยด้วยนะครับ หามุมนี้ครับ หามุมนี้แล้วกัน คลิปนี้ก็มาอยู่กับทีมงานเสี่ยแวะครับ ก็จะให้ท่านผู้ชมชมทีมงานนี้ประมาณสิบห้านาทีครับ เฒ่าแก่ขับเองเลยครับคลุมผ้านี่โพกหัวเลยครับ ไม่ธรรมดา อีกคันก็มาแล้ว โอ้เก่าแต่เก่านะครับท่านผู้ชม สิบห้าตักออก เก่าแต่เก่าครับเร็วแรงโอ้ อ่ะ คลิปนี้ก็ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนก็แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับช่องวีระดั้มแต่งนะครับ เป็นกำลังใจให้ ช่องวีระดั้มแต่งด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับกด subscribe ด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับท่านผู้ชม จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ กับทีมงานเสี่ยแวะครับ เก่าแต่เก่าครับ สุดยอดเลยครับ อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชม เจอกันคลิปหน้าครับผม